นี่ค่ะ
ว้าว น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เอออุ๊ย เผลอทำมันหลุดมือ คุณช่วยเก็บให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ขอเก็บแบบ ช้าๆนะ ช้ากว่านี้อีก ช้าอีก นั่นแหละ อืม อีกนิดนึง อ๋อ ดีมาก คนสวย อืม แต่ อุ๊ย ผมทำหล่นอีกแล้วอ่ะ คุณช่วยเก็บให้หน่อยได้ไหม แต่รอบนี้ขอเก็บแบบ ไม่ใส่เสื้อผ้า
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันคงถอดเสื้อผ้าไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันอะเขียนทุกอย่างไว้ในใบสมัครหมดแล้วไง บ้ากาม
เอาทุกคน สัมภาษณ์งานเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่ work ค่ะ
ไม่ work นัตตี้ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมผมดูแลตัวเองได้ไม่ต้องให้ใครมาดูแลผมหรอกนะ
นี่พี่บอสเลิกพูดจาไร้สาระได้ละ คือว่าไอ้เป๋เนี่ยมันต้องการคนดูแลจริงนะคะ
ผมดูแลตัวเองได้นะ
เนี่ยสันดานเขาก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
นี่ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีนะ ออกจากที่นี่ไปซะ แล้วอย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ แล้วคุณจะรู้ว่า นรกบนดินเนี่ย มันเป็นยังไง
ฟังฉันนะ ฉันตกลงทำงานที่นี่ค่ะ พอดีว่าฉันชอบทำงานอะไรที่มันยากๆ มันดูท้าทายดี ไอเศรษฐีปัญญานิ่มนี่ คิดว่าเขาจะมาเป็นเหมือนฝันร้ายในชีวิตฉัน แต่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใคร และมีเป้าหมายอะไรในการมาที่นี่ และนี่ก็คือเรื่องราวความรักของฉัน
ตั๊กฉันขอบคุณเธอมากเลยนะที่รับงานนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณนัตตี้ ฉันเองอ่ะก็อยากได้งานนี้อยู่แล้ว เพราะงั้นอ่ะก็
แล้วจะถึงเวลาอาหารเย็นแล้วอะ
คืออะไรเหรอคะ
อ่ะนี่เธอใส่นี่ไว้
นี่มันคืออะไรอ่ะ
เออใส่ไปก่อนเดี๋ยวเธอก็รู้เองละนะ
โอเค นี่มันไม่สุกนี่ ผมกินไม่ได้อะ
งั้นลองจานนี้ดูนะคะ
บรอกโคลี่เหรอ บื้ย คุณก็รู้ว่าผมกินบรอกโคลี่ไม่ได้อะกลิ่นมันไม่พึงประสงค์มันเหม็นมันเน่าเว้ย ไม่กิน นี่มันลูกชิ้นไก่นี่ คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าผมเป็นเกาต์ คุณก็ยังทำให้ผมกินนะ ไม่กินเว้ย
ส้มตำปูปลาร้า
ปลาร้า เฮ้ย ผมเป็นคนอีสานผมกินปลาร้าบ่ได้ผมแพ้ปลาร้าเพราะฉะนั้นผมจะบ่กินปลาร้า
ทีเนี้ยเราก็จะได้ใช้ถุงมือแล้วไง เธอกับฉันเนี่ยต้องไปช่วยกันทำความสะอาดให้หมดแล้วก็ต้องไปเตรียมเมนูมาให้เขาใหม่
ไม่ต้องหรอกค่ะคุณนัตตี้ เดี๋ยวฉันกับคุณบอสเนี่ย เราจะช่วยกันเก็บกวาดเองค่ะ
นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
เอ้า ก็คุณเป็นคนทำมันตกแตกอ่ะ คุณก็ต้องเก็บสิคะ
ไอ้ นัตตี้คุณดูมันสิผมอยากให้คุณไล่มันออกตอนนี้เลย
ฉันคิดว่านะ ฉันจะให้โบนัสเธออย่างงามเลยล่ะตั๊ก
เฮ้ยเออ นัตตี้นัตตี้อย่าปล่อยผมไว้แบบนี้นัตตี้รอผมด้วยกลับมานัตตี้นัตตี้โอ้โหพอได้แล้วเฮ้ย
มานั่งทำอะไรตรงนี้มืดๆอ่ะทำไมไม่เปิดม่าน
เฮ้ยนี่คุณปิดม่านได้แล้วผมไม่ชอบ
อ๋อโอเคโอเค นี่คุณบอกชาติดีๆก็ได้ว่าคุณนั้นไม่ชอบแซงไม่เห็นต้องมาตะโกนใส่กันแบบนี้เลยชาติตกใจ
ที่ผมบอกไม่ชอบอะ คือไม่ชอบคุณต่างหากแหละ ออกไปได้แล้วผมจะอยู่คนเดียวอะ
นี่รูปอะไรเหรอ
อย่ายุ่งกับของของผมนะ
เฮ้ยนี่คุณขี่มอไซค์ได้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่ผมบอกแล้วไงอย่ายุ่งกับของของผมไง
เวลาคุณยิ้มเนี่ยคุณก็หล่อมากเหมือนกันนะเนี่ยนี่ฉันขอถามอะไรหน่อยดิว่ารูปเนี้ยเป็นรูปคุณจริงๆหรือว่าเป็นแค่ภาพตัดต่อเหรอฮะ
นี่บอกแล้วไงอย่าแตะของของผมอ่ะ ผมไม่ชอบผมขอร้องแหละผมขออยู่คนเดียวได้ไหมอ่ะ
นี่คุณคุณจะซีเรียสทำไมเนี่ยคุณช่วยผ่อนคลายบ้างซีรีส์เล็กอะไม่ต้องเครียดซะทุกเรื่องก็ได้
ผ่อนคลาย
อืม
ผ่อนคลายเหรอ ผ่อนคลายยังไงอ่ะ คุณรู้ไหม ชีวิตเมื่อก่อนผมเป็นยังไงบ้างอ่ะ ก่อนที่ขาผมจะเป็นแบบเนี้ย ผมชอบการใช้ชีวิตมาก ชอบการเดินทาง ชอบรถ แล้วผมก็ปาร์ตี้กับเพื่อนแทบทุกวันเลยนะ แล้วทุกคนก็ต่างอิจฉาผม ที่ผมมีแฟนสวย เวลาสาวๆเจอผมอ่ะเขาจะกรี๊ดกร๊าดหันมามองผมตลอดอ่ะแล้วดูตอนนี้สิ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วอ่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่อย่างน้อยอ่ะคุณก็มีแฟนสาวสุดสวยของคุณที่คอยอยู่เคียงข้างคุณไม่ยอมไปไหนไง
แต่ผมอยากให้เขาออกจากชีวิตผมสักทีไง
ทำไมอ่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย ไหนคุณลองบอกเหตุผลฉันมาสักข้อสิ
นั่นไง ไอ้หมอนั่นชื่อไฟ
คุณ ฉันขอโทษนะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะ ผมไม่อยากได้ยิน แล้วผมก็ไม่อยากฟังคำแนะนำจากคุณด้วยคุณไม่ต้องมาปลอบใจผมหรอกนะ ผมไม่ได้ต้องการเลย แต่สิ่งที่ผมต้องการคือต้องการให้คุณกับนัตตี้ออกไปจากบ้านนี้ซะ ผมอยากอยู่คนเดียวผมขอร้องแหละขออยู่คนเดียวแบบเงียบๆแบบสงบได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ทำไมเขาถึงได้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณนัตตี้ไปจากเขา แต่ฉันมั่นใจเลยว่า เขาต้องการฉันแน่ ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกนะ ฉันคิดว่าคุณอะ ต้องการฉัน
เหรอ อะไรโดนใจให้คุณคิดแบบนั้นนะ
ก็ ฉันพิเศษไง ฉันไม่เหมือนคนอื่นอะ
คุณพิเศษยังไงอ่ะผมสามารถจ้างแม่บ้านแบบคุณได้เป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะ
มันก็ใช่ แต่มันก็ไม่ใช่แม่บ้านทุกคนหรอกนะที่จะยอมทำแบบนี้กับคุณอะ รอแป๊บหนึ่ง ถึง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 ฝากถือหน่อยสิ
คุณ พอได้แล้วนะ
ก็คุณชอบไม่ใช่เหรอวันนั้นคุณยังบอกให้ฉันแก้ผ้าอยู่เลย เดี๋ยวฉันมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะ
โอ้โห นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเต้นเป็นแล้วอ่ะ
อืม
โอ้โห โทษทีนะที่มาขัดจังหวะพอดีฉันลืมมือถือ
อ่ะนัตตี้เดี๋ยวก่อนนัตตี้
คุณนัตตี้คะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะคุณนัตตี้คุณนัตตี้คะ คุณนัตตี้คะมันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นเลยนะคะ
เหรอ แล้วมันยังไงอะ
ฉันขอร้องล่ะคุณอย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดเลยนะคะคุณนัตตี้ นี่ ฉันว่านะคุณเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉันหรอก
โอ้ยตั๊กเธอใจเย็นๆก่อนนะฉันน่ะไม่ได้โกรธเธอเลยแล้วก็ไม่ได้อยากจะทะเลาะกับเธอด้วย จริงๆเนี่ยฉันรู้สึกขอบคุณเธอด้วยซ้ำไป
แล้วทำไมคุณต้องเก็บกระเป๋าด้วยอะ
ก็เพราะว่าเธอเนี่ยคือคนที่ฉันตามหาไงอีกไม่นานอ่ะเธอก็ต้องมาแทนที่ฉันใช่ไหมล่ะรอฉันแป๊บนึงนะ อันนี้นี่คือเงินเดือนของเธอฉันให้ล่วงหน้าสามเดือนเลย <laughs> ในที่สุดเนี่ยฉันก็จะได้ออกไปจากบ้านนรกหลังนี้สักทีไง
อะไรนะ
ก็บอสเนี่ย เขาเซ็นการุณฆาตตัวเองไว้แล้วไงเขาบอกว่าเขาไม่อยากใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วการที่เขาต้องนั่งอยู่บนรถเข็นไปวันๆเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการทั้งเป็นอะ เพราะงั้นแปลว่าอีกสามเดือนเนี่ยเธอเองก็จะเป็นอิสระเหมือนกับที่ฉันเป็นในวันนี้เนี่ยแหละ
ไม่เลวเลยนะนัตตี้ จะไปไหนก็ไปจะไปที่ชอบที่ชอบหรือจะไปจูจีกับผู้ชายคนไหนก็ไปเลยนะ
นี่พี่บอส อย่ามาพูดเหมือนตัวเองเป็นคนดีหน่อยเลยได้ปะ ไอ้ที่ต้องมานั่งรถเข็นพิการพิการทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่ความผิดของหนูเลยนะ มันคือความเสลอดื้อด้านของพี่นั่นแหละที่อยากจะออกไปขับรถซิ่งอะ ทีนี้เป็นไงมาเป็นภาระคนอื่นอีก แล้วการที่ชีวิตพี่พังแบบเนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตหนูต้องพังด้วยหนูทั้งยังสาวยังสวยยังต้องเจอสิ่งดีๆอะไรบนโลกนี้ตั้งเยอะอะทำไมหนูต้องมาติดแงกกับไอ้พิการอย่างพี่ด้วยอะ หนูจะไม่ยอมใช้ชีวิตอัปยศอดสูกับพี่หรอก ลาก่อน
เมื่อก่อนผมคิดว่าความรักมันพร้อมกับขาผมแล้วอะ
เคยเป็นเช่นไร
แต่
หาไปตอบฉันทีครั้งหนึ่งสิ่งที่มีหายไป
ผมน่าจะคิดผิด
ทบทวนเรื่องหัวใจ
คุณบอสเขาไม่ยอมกินข้าวเลยแม้แต่นิดเดียว
ฉันไปทำร้ายใคร
แล้วก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ฉันด้วย
เขาจึงไม่รับไป
ฉันยังไม่หมดหวังในตัวเขาหรอกนะ
ไม่กลับมา
ฉันยังมีความหวัง
ถึงกลางคืนยังไรในใจฉันคอย
ที่เขาจะกลับมารู้สึกอยากมีชีวิตอีกครั้ง ฉันทั้งกรี๊ด ทั้งตะโกน
เป็นความสุขเล็กน้อยที่คิดถึงเธอ
แล้วก็ขอร้อง แต่ก็ไม่มีทางไหนเป็นผลเลย
อยู่ในฝัน
เขาเอาแต่เงียบ แล้วนั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกใจสลายมาก จากนั้นฉันถึงคิดได้ว่า คงถึงเวลาที่ฉันจะต้องบอกความลับของฉันให้เขารู้
<laughs> คุณมันน่าอายมากเลยนะ แล้วแม่ฉันก็บอกอีกด้วยว่า ต่อไปเนี่ยถ้าไม่ใส่กางเกงในอย่าเที่ยววิ่งไปวิ่งมาอีก <laughs>
โอ๊ยพอสักทีเถอะนะหยุดพูดได้แล้ว ที่คุณพูดมามันไม่ได้มีสาระเหวอะไรเลยผมแค่ต้องการอยู่คนเดียวโอเค
ไม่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 นี่ ฉันอะจะไม่ยอมปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวเด็ดขาด คุณรู้อะไรไหมว่าฉันเนี่ยยังเหลือเรื่องที่ยังไม่ได้เล่าคุณอีกเพียบเลยนะคุณรอฟังได้เลย
ผมว่าคุณยังไม่เข้าใจผมนะคือผมไม่อยากอยู่อีกแล้วผมไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้ ผมไม่ได้ต้องการแม่บ้านไม่ได้ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดมาคุณเข้าใจไหมแพม ผมแค่อยากอยู่คนเดียวปล่อยผมอยู่คนเดียวเถอะนะ
นี่ เอาจริงๆนะ นั่นไม่ใช่ชื่อจริงของฉันหรอกแล้วจริงๆฉันก็ไม่ได้เป็นแม่บ้านด้วย
หมายความว่าไง
นี่ คุณไม่ได้ดูใบสมัครที่ฉันยื่นไปให้หรอ
ไม่อะ
งั้นถ้าคุณอยากรู้ว่าฉันเป็นใครเนี่ย คุณให้ฉันทำงานที่นี่ต่ออีกสักพักสิ
เดี๋ยวก่อนสิคุณมาบอกผมก่อนว่าคุณเป็นใครอ่ะนี่ โอเคไม่อยากรู้แล้วก็ได้เว้ย
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะคุณบอส
อืมอืม นี่เธอวิจัยมากว่าหกเดือนเลยเหรอ แต่ดูจากทีสิสของเธอแล้วเนี่ย มันไม่มีความเป็นไปได้เลยนะ ที่เราจะช่วยเหลือคนที่เขาไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอะ
ใช่ค่ะ น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่มันเป็นไปไม่ได้
อืม ว่าแต่มันมีวิธีอื่นอีกไหมล่ะ
หนูคิดว่ามีนะคะ
งั้นเหรอแล้วเธอคิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
ความรักไงคะ
หืม ความรัก เธอจะวิจัยงานนี้ด้วยตัวเธอเองเลยเหรอ
เอาจริงๆอ่ะ หนูคิดว่าหนูเริ่มงานวิจัยนี้ไปตั้งนานแล้วค่ะ
แหม นี่ไม่รอให้ตรวจสอบก่อนเลยนะโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะรอดูบทสรุปเรื่องนี้จากเธอก็แล้วกัน โชคดีนะตั๊ก
ขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์ หนูไปก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างหนูผ่านไหม
ผ่านแล้วค่ะ
โอ้เก่งที่สุดเลยก่อนหน่อยแล้วโอ้ยงั้นเราไปเลี้ยงฉลองกันที่ร้านหมูกระทะกันดีไหม
โอ้ยนี่เลยนะไปกันเลยนะ
ไป
ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด เมื่อคุณไม่เห็นทางไปต่อในชีวิต แสงสว่างแห่งความรักเนี่ยแหละ จะนำทางคุณออกจากความมืดมิดนั่นเอง
วันแรกที่พบเธอ